มามาพี่น้องกินข้าว <laughs> มีคนทอดหมูสามสั้น มาเด้อมาเด้อ <laughs> หิวข้าวคือหิวข้าวก็อยาก มามากินน้ำกัน มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มาลินมืดมือ
บ่เรียกนอน
จนค่ำ เอาคืออยากเข่าวะเห็ดกินก่อนนะ
ของอ้วน อักแซบแต่ได้มันมัน
กินข้าวผัดแต่สิบสองโมง พอดีสิบสองโมงตรงกินข้าวผัดห่านนางไก่ เสานะ แล้วเห็ดแสบแต่ห่านแล้วนะ มาเด้อลูกหลานกินน้ำแม่เด้อน้ำยายเด้อ กินง่ายๆบ่ได้เห็ดแค่เห็ดจุอหยังเลย
ทะเบียน เบี้ยวเลย ออกใหม่ออกออก
กินแล้วก็เมื่อแหละค่ำละ ตอนนี้ก็หาโมงกว่า
โอ้ย เราอยากนอนละแรง
กินไหมแซ่บนะ ชิมมึงมั้ย
กินข้าวกับแกงเห็ดมาละอย่าง
แซ่บบอกแกงเห็ด
พอกินอยู่หิวข้าวหน่อยนะ
แกงเห็ดผสม
เบิดมื้อไม่ได้กินข้าว พาไปกินไง อันนั้นแม่ทงยานะในรถจ้ะนะ
แล้วขนม ถือมาเมียน
อืมจนในม้ากินมาม้าตายซะ
หากมันบ่มีได้เลยนี่ค่ะ หากซื้อมาเมียนโดนๆโอ้ยโดนๆตั้งแต่สี่ห้าเดือนจัง เห็นมาทีหนึ่งในเฮือนน่ะหนูเนาะ
แต่ตัวเป็นในเห็นบ่ ในเหม็นๆน่ะ
อันนี้เป็นขี้แกบมัน
อืม
เป็นขี้แกบ
อืม
แบบเป็นขนมมันหมดล่ะมันกินน่ะมันก็เหงาแหลนซ่าซ่าก็เป็นขนมอ่ะหนูนี่น้อยเท่ามือนะ
มันก็ได้
อืมมันก็ตาย บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้บ่ได้ยินแล้ว ขาเมื่อไหร่ ซื้อมาไว้ซื้อๆบัดโดนๆผลมาทีหนึ่งอะนาง
เพื่อนเขาจักมีบ่มีดอกแมวไหลขุบอยู่บ่มีหนูนะ นอนเฮาบ่เห็นหนูดอก
บ่มีบ่บ่ได้ยินเสียงมันนอนกลางคืนก็บ่ได้ยิน
บ่มีนะ มันมีปกติมันก็ต้องมีแหล่นแหละนะเพดงเพดาน
อืม มันได้ยิน
มันมีหนูเนาะ
มันได้ยินเสียงห้องจิจิจิต้าแล้วก็มันมีนะ
บ่มีอันมันเจงอยู่ มีก็แมวจัดการเลยแหละเฮาอะ
น้องสีหามือหลังหนึ่งไล่กันจิจ้าจิจ้าแหล่น้องหัวนอนฮ้อหัวมีหนูเลยเนาะวะ เขาก็เอาขนมให้กินโลดขนมขาหนูน่ะ เงียบไป
แม่ แตนตัวเฮาขายอยู่
ถ้าจะมองดิ
คันบวม ออกฮ้อนเลย
ลุกมาเมื่อเช้าก็เห็นเพิ่น เพิ่นเมาเพิ่นเมาขนม มดได้ขนมมันกินไปละ
เบิดนะ
อืมมดมันย่างจักเม็ด
อืม จะไปซื้ออยู่ไส
ดีอยู่นะซื้ออาหารนั่นคนคนไทยเฉยเลยมันโอ้ยกุ้มโดนทงซื้อ ทงสี่สิบพัน เราจะบริง่าย
อ้าว เจ้าไว้เทิงเฮือนบ่
อืม
เออไว้อยู่หลุมยังว่าหมาแมวกินเนาะ
แล้วไปต้องเฮือนกับยายอยู่ทั้งเฮือนเพิ่นเลย
อืม
ไปสิตลาดอันนี้ก็ยายทั้งเฮือนนะค่ะมันมีก็ได้อันนี้เป็นขี้แกบก็ทานมึงยังนี่เป็นแบบใดวะ เป็นขี้แกบ
คนเอาไว้น้ำแบบนี้ฮะผู้ที่หมาแมวกิน
บ่แม่นสิว่างตามแบบนี้ได้
ตาย
อยู่ทั้งเฮือนพุ่น
หมูมันได้กินเองมันเนาะ
อืม มันกินมันมากินเองไหม
อยากบ่ อยากบ่
ขอกิน
ปูอยู่จานพุ่น เบิดแล้ว แมวปะ
ปลาทูน่ะแบ่งเอาแล้วไว้กิน
เฮามีอยู่
นี่บ่ หมูเดี๋ยวเอาบ่จะได้ก็แบ่งเอาไว้กิน
บ่มีอยู่ ยังอยู่ถุงหนึ่ง มันกินให้มันเบิดอยู่
เขาซื้อน้อยยน สองแสน
เอาตัวไดโนให้มันกินเนาะ ให้มันแสนหายังสองแสนติดนี่มัน เอาเอาเอา สิดมยังมากมาย
แซ่บเปลือกพอดีพอดี นัว หวานหน่อยหนึ่ง
หวานโพด บ่น้อยหนึ่งละ
อืม
กินยัง อืมเอาน้ำมาลง ยังลืมไปเด้อ
กระลำก็สองหัวเอาน้ำบ่อะไรก็แบ่งเอา
บ่ มีล่ะ
มีอยู่บ่
อืม ปลาลำก็มี
อืมนะ
มันทึก ให้น้อยแบ่งให้ เพิ่นไปซื้อแล้วเพิ่น
ไปใช้ขาหน่อย
นี่เฮือนนะให้ไปจ้ะ
เพิ่นว่าสิไปเอาถ่านคือเงียบเพิ่นไปเอา ถ่านก็ลอยปลายสอบละ
อืม ฝนตกทางเปื้อนเบียกไปเนาะ
เออแบบมันแดดแห้งๆแล้วเขาไปได้ มันนี้มันแห้งแล้วมันนี้นะฝนบ่ตก หมู่บ้านเขาก็จะเข้าตลาดเข้าไปทางนั้นทางมาใต้กับถมเขาถมดินกันโอ้ยบ่ได้กลับคืนยาบ่ไปแล้วว่าเพิ่นเลยไปไปส่งกันนวานหมอน้อยให้เจ้า
มาก็เลาะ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 มาก็อ้อมไปทางวัดพุ่นละมันเจ้าบอกพุ่นละ
เลยบ่ได้ไป เปื้อนแท้เปื้อนว่า
พี่บ้านเนาะชั่วโมงชวนได้มาคิดมาถมทางยามฝน
อืม ฝนตกก็ว่าเอาดินมาถม
ไผซื้ออ่าดินถมทาง
จักเขาก็บ่ฮู้
อืม
ถมให้พี่บ่หรือได
หรือออกกัน ถมพี่
คันออกเขาก็เก็บแหละคันออกเขาก็เก็บเงินแต่ละเฮือนแหละ
อืม
อันนี้เขาบ่ได้เก็บ คือมันถมให้แหละ ถมให้พี่อยู่ฉันซอยเรือบ่เรืออะไร
หวานแท้เด็ กินเป็นหมูซะตอนนี้ เหนียว อืมคอจะกูน่ะ
ด้านเจ้าของดินหั้นนะบอกให้ถม
อืม
เนาะ
อืม
ถมทางให้เด้อว่าซั่นซะ ทางลงนาเด้
อืม ดินไผเหรอกระจก
ดินชาวลีดินประปอน
มีแต่หน้าผม รถขึ้นไปได้ไหม
ไปได้แหละ
อืม
จักแล้วเขาเฮ็ดทางไปเนาะ
ขึ้นไปได้อีแต่หน้าผม
ลูกน้อง ลูกน้องป่า
อืม หน้าพ้นอีกบ้านนี่ขึ้นไปได้ของงง แล้วเขาไปลงเฮิงมันเป็นทางใหญ่บ่
ข้อยก็บ่ฮู้ ได้จังไปได้บ่ลมบ่ไหนา
อืม
แก่ดินหนักๆมา ขึ้นมาน่ะ
ยามนายเขาบ่ไทยแล้วบ่ฆ่าแล้วบ่เอา
ข้อยก็บ่ไปใกล้จักเทื่อ จะดนน่ะ
คือบืนได้เนาะ
อืม
มันบ่เหมือนลิตบ่
รถหกล้อคันใหญ่ๆน่ะหกล้อเขาว่า
อืม หน้าปะปอนเป็นสกลางผม ผมใช้ไปทาง ไปทางนี้ ไปทางหน้าปลาไหลนี่
พวกซาแว่ไทย
เกี่ยวออกไปหัน
เอาซาแว่เฮ็ด ไทยให้บ่ได้เฮ็ดปีนี้ไทยให้ซื่อๆคุปีนะครับ ซาแว่เฮ็ดครอบครัวลาวปีวังก่อนแต่ นั่นกับพ่อบ้านไม้เฮ็ด
เออเขาบ่ได้เห็นเนาะ
อย่าได้บ่มีคนแล้วเมียก็ตายแล้วก็เป็นโสดแล้วก็บ่ได้เฮ็ดนาแล้ว พ่อบ้านไม้
ไผเป็นพ่อบ้านเดิม
ก็พ่อบ้านไม้คือเก่า ผู้รองพ่อบ้านไม้น่ะ พ่อบ้านใหญ่ให้คนบ้านนี่ตามผู้สี เราเอาตำรวจไปเป็นพ่อบ้านเย็น
เอาคือเอาไทยบ้านกลางภูสีไปเป็น
อ้าว จักแล้ว เขาเลือกเอาคนคนในบ้านนะเฮ็ดบ่ นั่น
บ่ถูกแต่เฮาอ่ะ
เอาตำรวจไปเป็นพ่อบ้าน ตำรวจบ้านกลางผู้สีไปเป็น
เขาก็เลือกบ้านไผบ้านมันบ่แม่นบ่ โอ้เส้นขนาดเนาะ
บ้านเฮาเฮ็ดบ่ได้
อืมเขาขี้คร้าน
มั่วสุมหลาย อ้น
เอออยู่ เก็บเงินจังหัน
กินข้าวนะ
แซ่บ
ทอดหมู
แต่เว้นเนาะ
หิวกินข้าวตั้งแต่ผู้
เออ
หิวแล้วก็เฮ็ดกิน
แต่สิบโมง
กินแล้วก็สิมื้อมันดินน้ำหลวมหลาน
อยู่กับไผอยู่บุญอยู่ผู้เดียวอีก
อยู่กับลูกชายผู้ใหญ่เอื้ออ้ายเพิ่นนี่แหละ จำพหัสได้มื้อนี้เนาะ
เอาเนี่ย
แซ่บทอดหมู
โอ้ยหวานทั้งหวานทั้งมันแซ่บเลย
บ่ได้หวาน มาเด้อ
ในรถมาพร้อม
เฮ็ดหยังนะคือหนีไปเนี่ยเฮ็ดอ่าง พกนะ มากินข้าวไหม กินบ่ กินบ่บอกหลานกินบ่ นี่ไม่ให้ยายบ้านมัน เอาเลย
มันสลัด
โอ้ยสลัดสลัด
เอาอยู่ เอาอยู่เอาแต่ซี
เอาตัวซีน
เออ
เอาหน่อยแม่ให้หน่อย
อืมบ่เขาสิจับเอง
น้ำมันนะเพิ่งจะเอาให้เลย
ขอบใจ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเอาซีนให้อ่ะอ่ะ อืมได้ตอนไหนบ้างอืม
อืมเต็มปากเลย
เอ้ยฉลาดฉันบอกกินข้าวไปออกเป็นไม่เลยเลยข้าวฮะ
ลิ้นเด้อออกเลย
อืมดิ้นเด้อเอาเลยปั่นข้าว มาหน่อยไอ้เบิ่งให้แม่ ทำนะเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย งั้นน้ำลาย โอเคบาย
อืมอยากได้ต้นใหญ่